สวัสดีค่ะ หายไปนานเลยนะคะ กับแอม AmySawatdee นะคะ กับมาดีมา react กับเอมี่ซึ่งก่อนหน้านี้แอมเคยแจ้งไปแล้วว่า คือป่วยเป็นทอนซิลอักเสบแล้วก็คือเสียงแทบไม่มีตอนนี้แอมเสียงเริ่มกลับมาเป็นปกติแล้ว แต่ยังไม่ถึงกับ 100%นะคะ ระหว่างอ่านคลิปตัวนี้อาจจะแบบมีไอมีอะไรบ้างก็ขออภัยนะคะ วันนี้คือแอมกลับมาติดตามกับ Vlog Part 2บอกเลยว่าแอมต้องกลับมาแน่นอน ระหว่างที่ป่วยก็คือไม่มีโอกาสได้ดูแบบต้องทำใจแบบว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดู เพราะว่าเราจะมาทำ react กันกับ Vlog Part 2 นะจ๊ะ กับ Last Twilight ภาพนายไม่เคยลืมแมซีรีส์จะจบไปแล้วนะ แล้วก็เขาก็แบบว่ามี fan meet เขาเรียกว่า fan meet ไหม<coughs> Episode อะ episode last episode อยู่ที่โรงหนังไปแล้ว แอมก็ถามว่าได้ดูไปยังดูไปแล้วนะ แต่ Vlog Part 2เนี่ยคือเรายังไม่ได้ดูวันนี้จะมาดูพร้อมกันเลยนะคะ จะมาดู Vlog Part 2 เก็บ mission สุดท้ายก่อนพระอาทิตย์ตก เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ Big Mok พาเดน้อยไปไหนนะครับ EP
บิ๊กหมอกเพเด็กน้อยไปไหน
ครับผม
นี้ก็เป็น EP ที่ 2 นะครับ พวกเราก็ได้รับภารกิจมานะครับ
จากก่อนหน้านี้ก็
ให้เดินจากสะพานมอญนะครับ
อืม
ไปยังปากคลองตลาดโดยที่เขาจะห้ามให้เราใช้ GPS นะครับเลย
ใน EP ก่อนเข้าไปแถวทางอะไรนะ
ถ้าไม่ใช้ GPS เลย
ถูก ใช่ตอนนี้เวลาประมาณ 4:30แล้ว
ถนนราชอะไรเนี่ย
จากที่เนี่ยห่างจากปากคลองตลาดประมาณ 800 เมตร
800 เมตร
ผมคำนวณเวลาแล้ว ผมว่าเราน่าจะถึงประมาณเที่ยงคืน เที่ยงคืน
โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้ง
ฮะ ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง800 เมตรแป๊บเดียว
ไม่มี GPS ไปทางไหนก่อน
เอออันนี้ยากอะ
สองคนนี้น่าจะเป็นรายการถ้าโลกนี้ไม่มี
เราอยู่ตรงนี้
GPS นะ
ผมเด็กอยุธยาด้วยไง
ผมเด็กกรุงเทพผมยังไม่รู้เลย
<laughs>
<laughs> ไม่เป็นไร ถามคนดีกว่า พี่ปากคลองตลาดไปทางไหนอะ
เดินตรงไปเลย
ตรงไปเลยเหรอ
ตรงไป สุดเลยเหรอพี่
ตรงอย่างเดียวเลย
อ๋อก็เจอเลย
โอเคขอบคุณครับ
โอเค เราได้แล้ว
ฮะ ไม่ใช่ครับ เป็นนักท่องเที่ยวครับ
เที่ยวอะพี่
<laughs> เขาอยู่ในบทนักท่องเที่ยวไง
อุ้ยแวะได้ไหมผมรู้สึกว่าเฮียจะกินมะละกอไม่ก็แตงโมแตงโม
สั่งสองอย่าง สองอย่าง
เลือกอย่างเดียวไม่ได้เหรอเฮีย
อืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่า
แตงโมเป็นผลไม้ที่มีน้ำเยอะนะทำให้ผิวพรรณดี
คือตอนนี้เรา เยี่ยวเม็ดเข้าไปด้วย
มั้ง
แม้แตงโมมันเคี้ยวได้นะเพิ่งรู้ตอนถ่ายกองเนี่ยแหละ
เออ ไม่รู้หรอ
คือปกติเฮียจะกินแล้วก็จะถุยเม็ดทิ้งตลอดแต่ว่ามันตอนอยู่กองอ่ะ
ตุยเม็ดฮะ
คือขี้เกียจไง เราอยู่กองแบบบางทีมือสกปรกก็เลยอ่ะลองเคี้ยวดูอ้าวสรุปเคี้ยวได้
อ๋อเดี๋ยวได้
เรื่องทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละผมคนเดียวไม่รู้ อ่ะโอเคตอนนี้นะครับ เราก็กำลังเดินไปกินไปนะครับ ไปปากคลองตลาดนั่นเองนะครับ
อิ่มมากผลไม้ ทางก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับไปเรื่อย
800 เมตรเอง
ๆตากล้องนะครับ ตากล้องหามุม
นี่ไปอยู่ตรงนู้น
นะ
เขามีช่างกล้องส่วนตัวเนาะ
ข้ามถนน
อิจฉานิดนึง
วิ่งไปแล้วไปหลบแดดแล้ว เฮ้ย
ไม่ที่กลัวแดดขนาดนี้ไม่ใช่อะไร
อ่ะ
เพิ่งไปยิงเลเซอร์มามีแผลคนดูเขาอาจจะนึกว่าเอ๊ะพริกติดปากหมอจิมทั้งคลิปเลย
ไม่ได้ติดไม่ได้ติด ร้านดอกไม้ร้านดอกไม้
โอเคครับพวกเราก็มาถึงปากคลองตลาดกันเรียบร้อยครับเรามีภารกิจต่อไปนะครับที่ทีมงานให้เราทำเป็นภารกิจสุดท้ายของปากคลองตลาดนะครับนั่นก็คือต้องตามหาดอกไม้ทั้ง6ชนิดที่พี่หมอกได้พูดกับน้องเดย์นะครับซึ่งดอกไม้ 6ชนิดนั้นมีอะไรบ้างนะครับ
หนึ่งดอกทานตะวันจำได้อย่างเดียว
มีดอกหน้าวัว
ดอกหน้าวัว
คาร์เนชั่น
คาร์เนชั่นกล้วยไม้
ไฮกล้วยไม้ไฮเดรนเยียกุหลาบ
กุหลาบ แล้วก็ดอกทานตะวันนั่นเอง
นะ
ดอกทานตะวัน
มีหกชนิดฉันจำได้แค่ชนิดเดียว
คือต้องบอกก่อนว่าเรามาตรงเนี้ยคือมันเป็นซีนที่หมอกเนี่ยพาเรามาผ่อนคลายเพราะตอนนั้นเราแบบเหมือนผิดหวังอยู่ก็เลย
ใช่พี่หมอกก็บอกว่า พี่หมอกมีแฟนนะแล้วแฟนพี่หมอกคนไหนงอนเนี่ยก็จะพามาพอมาก็อารมณ์ดีกันทุกคน
เออ ใช่พามาเดิน
แล้วเด็กก็จะตอบว่า
ตลาด บอกผมทำไม
อืมจังจำบทได้นะ
ปกติเวลาแฟนพี่งอนเนี่ย พี่ก็จะพามาเที่ยวที่นี่แหละ พอได้เห็นดอกไม้นะ ก็อารมณ์ดีขึ้นทุกคน
แล้วมาบอกผมทำไมอ่ะ
อ่ะ
แล้วอารมณ์ดีขึ้นปะล่ะ
แล้วเนี่ยถ้าบทของเอิร์ธนี่ก็ผมไม่ใช่เมียคุณนะอันนี้ผมไม่ใช่แฟนคุณนะ
จำได้
บอกว่า
มันขึ้นใจมัน
โอ้สไตล์พี่ออมอะ
อารมณ์ดีขึ้นปะล่ะ
ขึ้นใจ อ่า
ดีขึ้นไหมครับ
ก็ดีขึ้นนะก็ดีขึ้น
โอเคครับ
<laughs>
ผมมีภารกิจให้ตี
อืม
จงไปซื้อดอกไม้ร้านที่เราไปถ่ายกัน
โอ้ยง่ายจำได้อยู่แล้ว
รอดูขนาดเขาคูหาเมื่อปีก่อนยังกลายเป็นเวหาได้
เขาไว้หา ใช่ปะเขาไว้หาปะ
ไม่ใช่ว่าเขาคูหาไม่ใช่
อยู่นู้นอยู่นู้นแต่ไม่รู้ว่าร้านเปิดหรือเปล่าอ่ะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ร้านอยู่นี่ร้าน
ยัง
เจอหน้าสองคนก็เยอะนะที่จริงอะ
อยู่นี่ เดินมาปุ๊บเราชี้ไปฝั่งนู้นไม่ทำไมโค้งนั้นมันแปลกๆวะ โอ้ยมันเหมือนกันหมดเลยนี่หว่าโอ้ยง่ายจำได้อยู่แล้วไม่พอ
ที่ไหนบอกว่าง่าย
จำได้เดินไปโอ้ถือกล้องสบายใจเฉิมเลยเดินโฟกัสไปทางนู้นนี่หลักฐานครับหลักฐานนี่
เราเดินมาแล้วสักพัก หันมาสักพัก เจอแล้ว <laughs> เอออ่ะ
ฉันจะออกซื้อเซตนี้ได้ไหม photo อะ <laughs> photobook
เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปอุ้ยกุหลาบมีหลายสีเลยสวยมาก
เข้าไปข้างในดีกว่า
ตอนนี้ผมก็ ต้องบอกก่อนว่าแพ้เกสรนะครับก็เลยรออยู่ข้างนอกแล้วก็ เดี๋ยวให้พี่หมอกเขาไปจัดการนะครับเขาเข้าไปแล้ว
ซีแพ้เยอะเนาะ
โอเคครับตอนนี้ทุกคนก็ทิ้งผมไว้หนึ่งคนเดียวนะครับเริ่มจากตรงไหนดีอ่ะ
พี่หมอกเขาหาดอกไม้อยู่นะครับเขากำลังวุ่นวายว้าวุ่นกับดอกไม้อยู่นะครับ โอ้โห
อ่ะ for you
อุ้ย
โอ้ยขอบคุณครับ อันนี้มีดอกอะไรบ้าง
ฮะ
ดอก
ได้ทานตะวัน
ตะวัน
ทานตะวัน
มาแล้วก็
คาร์เนชั่นเฮดเดนเยีย
คาร์เนชั่น กับไฮเดรนเยีย
คาร์เนชั่นไฮเดรนเยีย
โอเค เหลืออีก3ดอก
กล้วยไม้หน้าวัวกุหลาบโอเค
กล้วยน้ำหน้าวัว
เจอดอกหน้าวัวแล้ว
นี่คือภารกิจนะครับเดินไปจับหมอให้อยู่กับที่ได้แล้ว
ดอกหน้าวัวเหลืออีก2ดอก
หน้าวัว
กล้วยไม้อยู่ตรงนู้นพี่ดอกกล้วยไม้ขายไหมครับ
อ่ะ
เรียบร้อยเหลือดอกกุหลาบ
แต่ใกล้จะได้หมดละ
นี่ไงกุหลาบ50 บาท
เฮียของเราก็เจอกุหลาบแล้วนะครับ
ใช่ครับซึ่งซีเดินผ่านไปอีกแล้วครับทุกคน
โมบ <laughs> นี่จะมุ่งหน้าไปสะพานพุทธละซื้อไว้แบบเอาไว้ให้วันวาเลนไทน์ได้เลยก็คือแช่ฟรีซไปเลยถูก
50 บาทครับ เดี๋ยวกลับมาซื้อใหม่ให้
<laughs>
แล้วตอนนี้ภารกิจเราก็เสร็จแล้ว
เรียบร้อยทอด
เดี๋ยวเราจะไปไหนกัน
ไปสะพานพุทธ
สะพานพุทธพุทโธธัมโมสังโฆ
เอา
เรากำลังจะถึงแล้วนะครับ
คือมันอยู่ในย่านเดียวกันเลยใช่
นี่คือจุดพักกองของเรานะครับตอนถ่ายก็คือเราตั้งกองไว้ตรงนี้ แล้วก็กินข้าวกันตรงนี้ ว้าว ว้าว ดู ว้าวมากโอ้โห แสงอาทิตย์ กำลังจะตกพอดี เหนื่อยวะ
โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงที่สุดท้ายสำหรับ
<laughs>
EP นี้แล้วนะครับผมก็เป็นสะพานพุทธนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
อืม
ตอนมารอบนี้คือสวยมากครับเพราะว่าพระอาทิตย์กำลังตกจริงๆแล้วก็เห็นพระอาทิตย์เต็มดวงซึ่งแบบแสงมันดีมากจริงๆ
แสงสวยจริง
ใช่เป็นแบบ feel good มากๆอีกซีนหนึ่งที่ถ่ายที่สะพานพุทธนะครับก็เป็นซีน EP 6 นะครับซึ่งเป็นซีนที่พี่หมอกอกหักแบบ 100% นะครับเพราะว่า
ใช่ครับ
ได้บอกเดย์ว่าวันนี้พี่มาในฐานะพ่อสื่อมาเป็นพ่อสื่อให้ออกัสกับเดย์หน้าก็จะเศร้าๆนิดนึง
อืม
แล้วหลังจากนั้นนะครับพี่หมอกก็ได้ไปจูบเดย์เรียบร้อยสารภาพรักเป็นการสารภาพรักโดยที่ไม่ต้องบอกว่า
รัก
รักนะครับ
เว้ย
ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าตอนนั้นตัวเองจูบไปยังไงมันเป็นซีนสุดท้ายของเรื่องนี้หมายถึงว่าถ่ายซีนนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ปิดกล้องจำได้ว่าตอนนั้นถ่ายเสร็จพี่ออฟเดินมาอ๋อไอซีบอกก่อนพอคัทไอซีบอกว่าเฮียจูบดุมาก
ใช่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 โดดจริงโดดจริง
แล้วพี่ออฟก็เดินมาพี่ออฟบอกโอ้โหมึง
มึง
แล้วผมอะ
ใส่เกิน
ผมไม่รู้เรื่องเพราะว่าตอนนั้นเราทำตามความรู้สึกตัวละครไงเพราะว่าเราจะทำยังไงเพราะว่าเราจุ๊บเข้าไปแล้วเขาคิดว่าเรายังสงสารเราอีก
อ่า อ่า
เราก็เลย
จะหนัก
เราต้องทำอะไรสักอย่างนึงที่ทำให้เขารู้ว่าเราจูบเขาด้วยความรู้สึกรักจริงๆเราต้องเป็นแบบพี่หมอกเลยนะไม่ใช่เป็นแบบจิมมี่
อืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูดันก็คือบิ๊กบอกจะพาเดย์น้อยไปไหนสามารถไปดูซีรีส์กันได้นะครับทุกวันศุกร์ 20:30 นทาง GMM25 แล้วก็ดูได้พร้อมกันนะครับทาง YouTube GMMTV
ก็สามารถย้อนดูได้ใน EP 1 นะครับแล้วก็
ครับผม
ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะปล่อยตอนไหนนะครับแต่ว่าถ้า
แล้วก็เอาไว้ตอนชีวิตกันว่า
ยังปล่อยยังไม่ถึงตอนจบนะครับก็
คลิปนี้จะอยู่
อาจจะรอดูตอนจบพร้อมกับพวกเราได้นะครับ
จะปล่อยตอนไหน
ตอนนี้บัตรน่าจะขายเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
Final EP นะครับของ Last Twilight นะครับ ก็สามารถมาซื้อกันแล้วก็มาเจอกันได้นะครับมาดูว่าการเดินทางครั้งสุดท้ายของ
คือมันจบไปแล้วแหละเพราะว่า เราก็กว่าจะหาย
พี่หมอกกับน้องเดย์เนี่ยจะไปสิ้นสุดที่ตรงไหน
อ่าใช่
นะครับเจอกันนะครับทุกคน
ครับผม วันนี้ก็ไปก่อนครับ
ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกัน
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทั้งตัว vlog ของ บิ๊กหมองจะพาเดน้อยไปไหนเนาะรวมทั้งกับซีรีส์ Last Twilight ภาพนายไม่เคยลืมก็จบไปเรียบร้อยแล้ว ใครที่อยากจะติดตามย้อนหลังสามารถไปติดตามทาง GMMTV Official ได้เลยนะจ๊ะตั้งแต่ EP 1 จน EP สุดท้ายดูความน่ารักของหมองเตเนาะหรือว่าของน้องจิมมี่ซีดูได้เลยนะ นอกจากนี้ก็จะมีแบบ หลายๆซีรีส์ที่ปล่อยออกทาง GMMTV Official นะคะ ทาง YouTube สามารถไปติดตามดูได้เลย ตอนนี้ที่กำลัง on air ก็มีเยอะอยู่เป็น Cookie Class เนาะถ้าจำไม่ผิด <laughs> ก็ถามว่าติดตามอยู่ไหมก็ติดตามอยู่ แล้วก็มีเรื่องอะไรนะ เดนิวอ่ะCherry Magic น่าจะจบไปแล้วแหละ <laughs> น่าติดตามกันได้เลยนะจ๊ะ ไหนๆก็มาถึงตอนนี้แล้วถ้าจะปิดคลิปเลยก็ไกลอยู่นะแอมก็เลยแบบว่า อย่างนั้นมาดูT-Pop Stage ของวิลเลียมในเพลงภาพสุดท้ายเลยแล้วกันกับในรายการ T-Pop Stage นะจ๊ะ แอมเคยทำไปแล้วนะ reaction ของภาพสุดท้ายของน้องวิลเลียมนะจ๊ะ อยู่ในคลิปเดียวกันกับของอะไรนะ ของที่เรา reaction เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างที่มีเพลงของพี่ จิมมี่ที่ร้องเพลงต้องโทษดาวด้วยอ่ะ ไปฟังติดตามกันได้เลยนะ โอเคเดี๋ยวต่อออกไปแอมจะพาทุกคนนะคะมาดู reaction มาทำ reaction กับเพลงภาพสุดท้ายในรายการ T-Pop Stage จ้ะมาฟังพร้อมกันเลยจ้า โอ้เท่มากน้อง น้อง วอลอวอลอ เป็นการโชว์เดี่ยวของวิลเลียมในรายการ T-Pop Stage นะจ๊ะ ตอนนี้ยอดวิวเท่าไหร่ก็จำไม่ได้นะ
ไม่เป็นไร
ฉัน
ฉันก็แค่ต้องเข้าใจ
เข้าใจ โอ้ย
ไม่เป็นไร เธอ แม้ทุกอย่างที่ฝันไว้คือการไม่เป็นเหมือนในฝันฉันเข้าใจ
โอ้โห
คำว่ารักที่เธอบอกรักช่วยต่อลมหายใจ แค่ได้จำความรู้สึกนี้เอาไว้ ความทรงจำที่ยังจดจำด้วยหัวใจ จะไม่ลืมเลยเราแค่รักกันแค่ไหน
โอ้
ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉันภาพของเธอจะจำเอาไว้แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงาม
ฉันชอบการทำ stage มากอะ
ฉันจะจำเธอในใจ
โอ้
ภาพของเธอจะไม่ปล่อยหายไป
สิ
และเสียงของเธอที่ยังคงดังในหัวใจแม้พรุ่งนี้จะเปลี่ยนไป คำว่ารักคงไม่หายไปตามเวลา โอ้
คือแค่ได้ยินเสียงภาพของเรื่อง The Last Twilight ขึ้นมา
คำว่ารัก ที่เธอบอกรักช่วยต่อลมหายใจ แค่ได้จำความรู้สึกนี้เอาไว้ โอ้ ความทรงจำที่ยังจดจำด้วยหัวใจ
โอ้โห
จะไม่ลืมเลยเราแค่รักกันแค่ไหน ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉันภาพของเธอจะจำเอาไว้แม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงาม ฉันจะจำเธอในใจ
ภาพสุดท้า
ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉั
ย โอ้ย เสียงวิวเลี่ยม โอ้
นแม้ว่านานสักแค่ไหนก็ยังสวยงาม ฉันจะจำเธอในใจ
คือเสียงของวิลเลียมเนาะคือแล้วก็การที่เราได้ติดตามตั้งแต่ EP แรกจน EP สุดท้าย ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเพลงนะคือภาพสุดท้ายภาพนายไม่เคยลืมอย่างเงี้ยนะคือ ภาพสุดท้ายแล้วมันก็ยังเห็นแบบภาพแล้วก็ ตัวเนื้อเรื่องมันขึ้นมาทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะย้อนกลับไปดูตั้งแต่ EP 1จน EP สุดท้ายอีกเหมือนเดิมนะนี่แหละก็คือความจำของเราอ่ะชอบ วิลเลียมเป็นอีกคนที่หนึ่งและมีเอกลักษณ์เรื่องเสียงแล้วก็มีเขาเรียกว่าการสไตล์การโชว์ของตัวเองอยู่แล้ว เสียงคือสุดยอดแม่นี่อีกหนึ่งคนที่แบบว่า เฮ้ยนอก ขอเยินยอเลยนะเคยขอเยินยอแบบว่าไม่มีกั๊กเลยนะ นอกจากต้าอู่ที่เราแบบว่าแบบ ติดตาม แล้วก็ยกให้เป็นไอดอลวิลเลียมเป็นอีกหนึ่งคนที่เราจะยกย่องว่าเป็นไอดอลของเราแล้วก็อีกหนึ่งคนที่ชื่นชอบเสียงของน้องน้องมีสไตล์ในการ แล้วลูกเล่นในการร้องเพลงมากชอบ ยังไงก็ฝากไปติดตามด้วยแล้วกันนะจ๊ะกับพระ <laughs> Last Twilight ภาพนายไม่เคยลืม ถึงแม้จะจบไปแล้วสามารถดูย้อนหลังได้แล้วนะคะ แล้วก็สามารถติดตามเพลงภาพสุดท้าย Last Twilight ที่ร้องโดยน้องวิลเลียมนะคะ สามารถไปติดตามได้แล้วนะ ทาง GMMTV Record แล้วก็ GMMTV Official ยังไงฝากติดตามด้วยเดี๋ยวติดลิงก์ข้างล่างไปปั่นวิวเยอะๆหน่อยแล้วกันตอนนี้ก็4 ล้านแล้วมั้ง เพลงเนี้ยติดตามไปเรื่อยๆแล้วกันนะจ้ายังไงฝากด้วยแล้วกันนะสุดท้ายนี้อย่าลืม ติดตามแอมด้วยแอมกลับมาแล้วนะ เสียงก็อาจจะกลับมาหน่อยนึงแหละอาจจะมีไออะไรก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะคะ ยังไงฝากติดตามแอมด้วยแล้วกันนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะสำหรับคลิปหน้าแอมจะมาลงคลิปอะไรเราติดตามกันชมได้เลยแอมจะพยายามลงให้มากที่สุดแล้วกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย